บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
อ๋อนี่อาจารย์อันนี้ลูกศิษย์นะครับ โอ้โห
กับ ทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับก็
เป็นนักร้องด้วยเหรอ ขอบคุณครับ ได้ครับได้
โอ้โห วันนี้ ช่วงท้ายๆของรายการแล้วนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะอันนี้ก็ติดตามชม
จ้าคุณแม่หันหน้าเซลฟี่ดีกว่าหนูกดไม่ถนัดมือเต็มไปหมดเลย
มีทางไลฟ์สดของเพจ Taweekit Supercenter ทางไลฟ์สดของตต.
อ่ะ นี่
แล้วก็
แม่หนูก็มองไม่เห็นแม่เหมือนกันแม่กด
ลงวิดีโอ ทาง YouTube ของห้าง Taweekit ซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นกิจกรรมของห้าง
นะให้เขาถ่ายให้ อ่ะแม่กลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวนี้เซียนแล้วน้องตุ๊ก
Taweekit Supercenter นะครับ เรามีกิจกรรมดีๆ
นะไม่มีแล้วเมื่อก่อนกดตรงไหนกดตรงไหนกดตรงไหนเดี๋ยวนี้
แบบนี้ ไว้ตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็น
เซียนแล้ว ขอบคุณครับ
กิจกรรมโอท็อปกิจกรรมทุกๆอย่างนะครับ
ใครเตะปลั๊กอ่ะ
ขายสินค้าขายนู่นขายนี่ขายนั่นขายด้วย
Happy Birthday เหรอเอออยู่ไม่มีใครวันเกิด นะปานะปา
<laughs> นะครับโอ้โหสนุกสนานมากเลยคุณผู้ชมก็เรียนเชิญกันได้นะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่ห้าง
ขอบคุณครับ
Taweekit Supercenter จังหวัด
birthday นะปาแล้วใช่ไหม
บุรีรัมย์นะครับดูภาพกว้างนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ
เขาให้อะไรมาเขาให้เกงในเหรอ
ภาพกว้างแบบ คุณผู้ชมเยอะมากๆเลยนะครับเยอะจริงๆเยอะมากๆโอ้โหนะครับเนี่ย
โอ้ยลาย ใส่ไปงานคริสต์มาส
เนี่ยคุณผู้ชมดูเองแล้วกันนะครับเนี่ย
ใส่ข้างนอกใส่ข้างใน สวมหัวไปอ๋อกันน้ำค้าง ขอบคุณครับ
นะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับ
ห มวกคริสต์มาสจากซาบีน่า นะฮะ ไปตาก กันน้ำค้างหนูว่าใส่พลาสติกดีกว่าไหมถ้าใส่เกงในคือเกงในดีกว่า ขอบคุณครับ นะฮะ
ภาพอาจจะสั่นนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ด้วยความที่
ขอบคุณครับ
ด้านซ้ายด้านขวาก็คนแน่นคุณผู้ชมมาเยอะ
ขอเพลงหำน้อยด้วยโอ้ยจะมีไหมอ่ะ
ไม่ได้กันพื้นที่เอาไว้เพื่อที่จะ ถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดโดยเฉพาะเลยนะครับก็เราก็อยากให้
อ๋อขอเพลงหำน้อยสักท่อนหนึ่งนะ แม่ลองให้ฟังท่อนหนึ่ง
เบียดกันชมกันแบบนี้นะครับ
แหมแล้วเปลือยดนตรีด้วยนะ ขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชมในทางต่อๆนะคุณผู้ชมนะต่อๆตอนนี้ก็
ขอบคุณครับ ต้องฮักที่สุดใจ ต้องซื่อต้องนายหัวใจต้องสู้
โอ้โห
ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่แม่สิปล่อยมือ เพราะอันนี้คือหำน้อยจนจน จึงอยากได้คนจริงใจเปิดดนตรีด้วยไง แม่แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่พูดชื่อเพลงเขาละชื่อเพลงต้องให้สุดใจไม่พูดละขอเพลงหำน้อย ฮะไม่แก้ข่าว ขอบคุณครับโอ้โห มาทีมบางกะปิ จ้ะน่าจะเป็น มา
ช่วงนี้ช่วงมอบดอกไม้นะครับมอบดอกไม้มอบ
นี่
รางวัล โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมนะครับท่านใดที่
โอเค
ติดตามชมอยู่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หล่อเลยล่ะ อ่ะไปเพลงช้า อ่ะ ใช่ตื่นมาแต่งแล้วแหละตี 3:30เมื่อเรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอ มาพร่ำมาเพอแล้วเธอก็หายบินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทานปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว พี่เสือใจร้ายดอกไม้ก็ช้ำใจ อ่อน จึงไม่อาจถอนพิษความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอนยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิพี่เสือบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอโผบินดอกกลิ่นเกสรไม่คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคลอ จึงไม่ขอให้เธอเห็นใจ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ เพลงช้า พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน จึงไม่อาจถอนพิษความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาต่อ ยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรจึงพอ หรือฉันต้องรอ ให้ชิน ให้เธอโผบินดอมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคลอ จึงไม่ขอ ให้เธอเห็นใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ